สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรครบสามตัวบนระยะยาว ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ แนวทางของครบสามตัวบนสูตรที่สองนะคะ ตามต่อไปเลย เมื่อสักครู่นี้นะอาจารย์วางครบสามตัวบนสูตรที่หนึ่งไปให้แล้วนะคะ ทีนี้เรามาดูครบสามตัวบนสูตรที่สอง สูตรนี้ก็เป็นสูตรระยะยาวเหมือนกันนะคะ จากเล่ม สี่ สองค่ะ ระยะยาว สูตรที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีตัวเลขนะ ที่เป็นตัว ตัวที่ไม่เดินนะคะ ก็คือ สามตัวท้ายนี่นะคะ ก็คือ หก หก แปด หนึ่งนี่ค่ะ อาจารย์จะตัดมาตั้งแต่งวดที่สิบห้าค่ะ ของ แฮชแท็ก สอง นี่นะคะ เล่ม สี่ สอง แฮชแท็ก สอง ครบสามตัวบนระยะยาว จะมีตัวเลข เก้า สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ตัวแรกจะบวก เก้า บวก สาม เป็น สิบสอง นะ สอง แล้วไล่ไปเลยนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ผลของการออกนะ สาม สอง สี่ แล้วตัวเลขที่เราไม่ใช้นะคะ คือ หก หก แปด หนึ่ง อาจารย์จะนำ หก แปด หนึ่ง นะคะ มาตัด ก็ตัดได้เลขหกตัวเดียวนะคะ ตัวนี้ หก ก็ที่เหลือทั้งหมดนี้ก็มาในสามตัวบนนะคะ ก็มี สาม สอง สี่ แป๊บนะ วันนี้อากาศเปลี่ยนเนาะ ที่บ้านอาจารย์รู้สึกวันนี้อากาศหนาวนะคะ ท่านผู้ชม ก็เหลือตัวเลขอยู่ไม่กี่ตัวนะคะ สาม มันสามารถตัดไปได้ตัวเดียว สาม สอง สี่นะ สอง สี่นะ เอาสามก็แล้วกันเนาะ สาม สอง สี่ อย่าลืมนะคะ นี่แฮชแท็กสองนะคะ อาจารย์เอาแฮชแท็กหนึ่งมาตัดนะคะ ก็เหลือแค่ เก้า สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด อ่ะ ก็เหลือหลายตัวอยู่ ต่อไปงวดที่สิบหก สี่ สอง นี่จะได้ ห้า แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เลขที่เราไม่ใช้คือ เก้า หนึ่ง สี่ เรานำ เก้า หนึ่ง สี่ ไปตัดนะ ไม่มีเลขสี่ตัด มีเลขเก้ากับเลขหนึ่งก็ตัดออกไปก็เหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือห้าตัวนะคะ ออก แปด ห้า สอง แปด ห้า สอง อ่า ห้า สอง แปด ที่เป็นหลักร้อย อ่า นี่เป็นงวดที่สิบหกนะ ต่อไปงวดที่สิบเจ็ดเลย สอง ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ นะ เลขที่คำนวณมาได้ เลขที่เราจะไม่ใช้ของ ครบสามตัว สามตัวบนนะ ระยะยาวจะไม่ใช้ เจ็ด เก้า สอง เรานำ เจ็ด เก้า สอง มาตัดหมดเลยนะ เจ็ด เก้า สอง จะเหลือ ห้า หก แปด ศูนย์ ห้า หก แปด ศูนย์ เหลือตัวเลขแค่สี่ตัวนะคะ ห้า หก แปด แล้วก็ศูนย์ ออก แปด หก ห้า แปด หก ห้า อ้าว ใส่สีผิด อาจารย์ต้องทำให้มันเหมือนกันเนาะ ไม่เป็นไรนะ อาจารย์จะไม่รีบ เห็นอะไรแวบๆอยู่หน้าบ้านแงะไปดูนิดเดียวใส่ผิดเลยเนาะ ลบไปก่อน สีไม่ค่อยจะออกเนาะ โอเค เดี๋ยวแต้มๆไป ให้มันแห้งก่อน ขยับขึ้นไปเป็นงวดที่สิบแปด งวดที่สิบแปด อาจารย์คำนวณมาได้ ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลขที่เราจะไม่ใช้คือ เก้า หนึ่ง สี่ สีเหลืองๆนี่นะ ไม่ใช้นะคะ คือ number no นะ เราก็ดูออกมาที่ สาม ห้า หก สาม ห้าหก ตัดเก้าหนึ่งสี่ออกไป ตัดเลขสี่ได้ตัวเดียวนะคะ เหลืออยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเหลือหกตัว มีงวดนี้เหลือน้อยเนาะ เพราะมันตัดได้ถึงสามตัว ถ้าตัดได้ถึงสามตัวมันจะเหลือน้อยดีนะคะ อากาศหนาวแล้วสีไม่ค่อยจะออก แปด แปดหกห้า โอเค ต่อมานะคะ งวดที่ สิบเก้า หกเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ ออกหกสี่หก เลขที่เราไม่ใช้คือเจ็ดเก้าสอง เจ็ดเก้าสอง ก็ตัดไปเก้ากับสอง ออกมาหกสี่หก สี่หก หก ช่วยสูตรที่หนึ่งไปได้เยอะนะคะ อย่างน้อยบางทีก็ตัวหนึ่ง บางทีก็สองตัว บางทีก็สามตัว ต่อไปงวดที่ยี่สิบ อันนี้ได้ช่วยได้สามตัวเลย เลขคำนวณมาที่สามหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง เลขที่เราไม่ใช้หนึ่งสามหกก็ตัดหนึ่งสามหกออกไปเลย ตัดออกไปแล้วก็เหลือ เหลืออยู่สี่ตัวนะคะ ก็คือเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เจ็ดแปดเก้าศูนย์ ตรงนี้ สี่ตัวนี้ ออกเก้าเจ็ดแปด สิบหน่วยคือเจ็ดแปด ส่วนหลักร้อยเลขเก้า ต่อมานะคะงวดที่สิบยี่สิบเอ็ด ตัวเลขมีสองห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ เราไม่ใช้ศูนย์สองห้าตัดได้ศูนย์สองห้านี้เหลือสี่ตัวอีกแล้วนะคะหกเจ็ดแปดเก้า งวดนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นกับสามตัวบนเนาะถ้าอาจารย์จับชนให้ตั้งแต่งวดที่แล้วเนี่ยโอกาสของ เอฟ ซี ถูกมีเยอะเลยนะคะเพราะตัวเลขมันน้อยลงไป แต่ว่าอาจารย์ไม่ได้จับชนให้นะ งวดนี้จับชนให้แล้วกัน ไม่ทราบจะสายเกินไปหรือไม่เนาะ ศูนย์สองห้านะศูนย์สองห้าตัดออกไป เหลือหกเก้าหก เก้าหก แต่มันเป็นเบิ้ลนะหกเก้าหก ต่อไปงวดที่ยี่สิบสอง คำนวณมาได้ที่ห้าแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม ตัวเราไม่ใช้คือหนึ่งสามหก มีหนึ่งกับสามตัดออกไปได้นะคะ สองตัวก็จะเหลือห้าตัวสำหรับงวดนี้ออกแปดเก้าแปด เก้าแปดนะ เป็นเป็นหลักเดียวกันนะแปด ตัวที่เราตัดไปคือหนึ่งสามหก ต่อไปงวดที่ยี่สิบสาม เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าออกหนึ่งสี่ห้านะเลขที่เราไม่ใช้คือแปดศูนย์ แปดศูนย์สาม อาจารย์ตัดไปนะ ศูนย์กับสามก็เหลือห้าตัวนะงวดที่แล้วนะคะ สูตรที่มันโดนแปดศูนย์สามตัดออกไปสูตรนั้นมันเข้าที่หนึ่งสี่ห้านะอาจารย์เอามาจับชนกับสูตรที่สองนี่นะคะ เจ็ดศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็มีหนึ่งสี่ห้า สองตัวคือสี่ห้า สีหมดแป๊บหนึ่งนะมันไม่หมดหรอกมันแห้งนะคะ มันโดนลม นี่มันออก สี่ห้า หนึ่งสี่ห้า ต่อไปงวดที่เราจะใช้เลยนะ ก็คือ งวดของวันที่หนึ่งธันวาคม อาจารย์คำนวณมาได้ที่ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัดได้สาม ห้า แปดงวดนี้นะโชคดีนะคะตัดได้ถึงสามตัวคือสาม ห้า แปด ตัวเลขก็จะเหลือศูนย์ สี่ หก เจ็ดรอผลเลยเนาะ หลักร้อยจะเป็นตัวไหน แล้วก็สิบหน่วย ค่อยหาไปนะ สิบหน่วย ร้อย เราไม่ใช้ที่สาม ห้า แปด นะเราก็ได้ตรงนี้นะ ศูนย์ สี่ หกแล้วก็เจ็ด เหลือสี่ตัวนี้ ที่เราจะนำไปใช้ ถ้ามันเข้าก็ตามนี้เลยนะคะท่านผู้ชมแต่เราก็ต้องดูสูตรอื่นๆประกอบด้วยนะ นี่ค่ะ ศูนย์สี่หกเจ็ดสำหรับงวดนี้ จะยืนที่ตัวไหนฮะ อาจารย์คิดว่ามีตัวยืนจากเด่นนะคะ เด่นบน เอ่อ สองตัวมาตัวมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองสูตร เดี๋ยวอาจารย์วางให้เลย ไปไล่ไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้นะ เพราะเราเพิ่งเปิดบนวันนี้วันแรกนะคะ เราก็เอาทั้งหมดนี้มาจับ ศูนย์สี่หกเจ็ด <coughs> เลขเป้าหมายสำหรับสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งก็จะมี ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด สี่หก สี่เจ็ด แล้วก็หกเจ็ด ได้แค่นี้นะคะ แล้วเราจะนำแต้มนะคะ ก็คือ สามหกสี่แปด แต้มเดินดีระยะยาวนะคะ มาตัด สองตัวบนนะ มันจะเป็น สามห้าหกสี่แปด แต่ว่าเลขห้าสำหรับงวดนี้จะไม่มีแต้มห้านะคะ ก็จะเหลือ สามหกสี่แปด เพราะฉะนั้น สามหกสี่แปด มีตรงไหนบ้าง อ้าว ตรงนี้เนาะ สี่ศูนย์ แต้มสี่ ศูนย์หก แต้มหก หกเจ็ด เป็นสิบสาม มีแค่นี้ที่มาได้แต้มนะคะ อาจารย์จะยกสามตัวนี้มาจับเลยนะคะ เพราะตัวเลขเหลือน้อยตัวแล้วก็คือ ชุดแรกนะคะ ชุดที่ได้ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ มันมีตัวเลข ตรงนี้แล้วกันเนาะ ศูนย์ สี่ หก เจ็ด เพราะฉะนั้นถ้า ศูนย์สี่ ได้ใช่ไหม ศูนย์สี่ กลับตัวด้วยนะคะ นี่เราจับโต๊ดนะ โต๊ด สองถึงสาม ตัวบน ถ้า ศูนย์สี่ นะ ตัวนี้คือ ศูนย์สี่ เราก็ออก หก ศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ ก็คือ หกสี่ศูนย์ หกศูนย์สี่ หกสี่ศูนย์ เจ็ดศูนย์สี่ เจ็ดสี่ศูนย์ ในที่นี้อาจารย์จะไม่กลับให้นะคะ เขียนแบบนี้เลย แล้วอาจารย์ชอบที่มันติดเลขเจ็ด พอเราจับมาใส่แล้วให้มันติดเจ็ด ถึงจะชอบนะคะ ตัวนี้ชอบ ตัวนี้สำรองไป โอเค ต่อมานะ ศูนย์หก ศูนย์หก ใช่ไหม ที่มันได้แต้ม ศูนย์หกหกศูนย์ นะ ศูนย์หก ตรงนี้ ศูนย์กับหกก็เหลือ สี่กับเจ็ด ก็เอา สี่กับเจ็ด มาใส่ก็ สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์เจ็ด อาจารย์ชอบที่ติดเลขเจ็ดอ่ะ อันนี้ก็สำรองไป ชอบที่คือใส่เครื่องหมายถูกไว้นี่นะ ใส่เครื่องหมายที่ชอบนี่ ต่อไปตัวที่สามก็คือ หกเจ็ด อันนี้ หกกับเจ็ดใช่ไหมก็คือตัวนี้หกกับเจ็ดแล้วก็เอาศูนย์กับสี่มาวางด้านหน้าศูนย์ หก เจ็ดแล้วก็สี่ หก เจ็ด แต่มันจะได้ทั้งหมดสอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ หก หก สองเป็นสิบสองชุดนะเพราะว่ามันกลับตัวใช่ไหม สอง สี่เอาเฉพาะตรงนี้นะก็หนึ่งเป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดได้แปดชุดมีทั้งหมดแปดชุดนะถ้ากลับด้วยนะ อันนี้ติดเลขเจ็ดทั้งคู่ ก็ศูนย์ หก เจ็ดแล้วก็สี่ หก เจ็ดนะเพราะฉะนั้นงวดนี้อาจารย์จะชอบเริ่มเบื้องต้นนี้คือเจ็ดนะคะท่านผู้ชม เลขเจ็ด เป็นวิ่งนะคะวิ่งเจ็ด ส่วนแต้มก็ตรงนี้นะแต้มเดี๋ยวลดหน้าจอให้แคปไว้ อันนี้คร่าวๆเลยนะมาแบบ ให้อย่างรวดเร็วเลย จับจากสามตัวบนสองชุด ที่มันเข้าที่หนึ่ง หนึ่ง สี่ ห้านะคะ สูตรที่เข้าที่หนึ่ง สี่ ห้า นี่ค่ะ ตัวนี้ก็คือเลขเป้าหมาย อ่าแล้วตัวนี้เป็นตัวยืน ตัววิ่งนะคะเลขเจ็ดนะ ในเมื่อถ้าเป็นศูนย์ สี่มันก็เอาหก ศูนย์ สี่ เจ็ด ศูนย์ สี่ ถ้าเป็นศูนย์ หก ก็สี่ ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หก ถ้าเป็นหก เจ็ด ก็เป็นศูนย์ หก เจ็ด สี่ หก เจ็ดก็มีอยู่แค่นี้นะถ้ามันเดินก็ประมาณนี้ คลิปนี้อาจารย์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ